เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครูผู้สอน นางสาวยุพิน อลลักษณ์ โรงเรียนชินนุกูลวิทยา วิดีโอ นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ของโรงเรียนชินนุกูลวิทยา ในการเรียนออนไลน์ช่วงโควิด สิบเก้า โดยไม่มีเจตนาทำซ้ำ ลอกเลียนแบบ หารายได้แต่อย่างใด โดยเนื้อหาในวิดีโอนี้อ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว ผู้จัดทำ นางสาวยุพิน อลลักษณ์ ครูโรงเรียนชินนุกูลวิทยา สำหรับ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะขึ้นในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย เราก็จะแยกออกมาเป็นในเรื่องของการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ การสนุกกับการเขียนโปรแกรมนะคะ การเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch นะคะ แล้วก็การตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนั่นเองนะคะ ในเรื่องของ การเขียนโปรแกรมนะคะ การทำงานลักษณะอย่างภาพแรกนะคะ ที่เรียนเห็นเห็นผึ้งไหมคะ ตัวผึ้งนะคะ ตัวผึ้งเนี่ยนะคะ เขาจะต้องเดินเก็บน้ำหวานเนี่ยถึงสองครั้งนะคะ การทำงานลักษณะนี้เราเรียกว่าการทำงานแบบวนซ้ำอ่าเพราะว่าป สาม นี้เราจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ ส่วนทางด้านนี้ที่มีแมวนะคะ คือโปรแกรม Scratch นะคะการเขียนโปรแกรมเนี่ยผู้เขียนโปรแกรมจะต้องกำหนดวัตถุประสงค์หรือว่าปัญหาขึ้นมาก่อนนะคะ ส่วน Scratch เนี่ย เดี๋ยวเปิดเรียนเราอาจจะได้เรียนกันนะคะ เพราะว่าพอนักเรียนขึ้นป สี่ แล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณครูเขา ก็จะสอนในเรื่องของโปรแกรม Scratch เหมือนกันนะคะ เรามาดูในเรื่องของการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะรับข้อมูลนะคะเข้ามาประมวลผลนะคะ ซึ่งก่อนที่จะรับข้อมูลเนี่ยนะคะ อุปกรณ์ที่รับข้อมูลก็จะมี เมาส์นะคะแป้นพิมพ์นะคะหรือว่าไมโครโฟนนั่นเองนะคะคือรับเข้ามาแล้วก็มาประมวลผลแล้วส่งค่าที่ประมวลผลเนี่ยได้ออกไปนะคะโดยการทำงานนั้นเนี่ยจะทำตามคำสั่งหรือโปรแกรมที่ออกมาอย่างเป็นขั้นตอนโปรแกรมต่างๆนะคะที่ต้องการให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั้นเนี่ยจะเกิดจากการเขียนโปรแกรมดังนั้นการเขียนโปรแกรมเป็นการสร้างนะคะลำดับของคำสั่งเพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามคำสั่งนั่นเอง นะคะการเขียนโปรแกรมเนี่ยจะต้องออกแบบการทำงานของโปรแกรมขึ้นมาก่อนหรือที่เรียกว่าขั้นตอนวิธี โดยการสร้างเป็นลำดับของคำสั่งที่ต้องการให้ทำงานนั่นเอง ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ หุ่นยนต์นะคะตัวหนึ่งเนี่ยรู้จักคำสั่งสี่คำสั่งคือเดินหน้าถอยหลังนั่งลงแล้วก็ยืนขึ้นนะคะการเขียนโปรแกรมคำสั่งให้หุ่นยนต์ซึ่งนั่งอยู่ที่ตำแหน่งเริ่มต้นหรือจุด A นะคะ เดินทางนะคะไปนั่งที่จุด B เราสามารถเขียนโปรแกรมได้ดังนี้นะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะยืนขึ้นนะคะเห็นไหมคะจาก A ยืนขึ้นอ่า ด้านที่สองนะคะเดินหน้านะคะจากที่เขานั่งอยู่นะคะจากที่เขานั่งอยู่ก็คืออันนี้นะคะสั่งให้เขาเดินหน้าเขาก็จะเดินหน้าออกมา อ่าอันนี้คือตัวอย่างการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายที่ให้หุ่นยนต์ยืนขึ้นนั่งลงแล้วก็เดินหน้านั่นเอง ต่อนะคะหุ่นยนต์เนี่ยนะคะ เมื่อให้เขาเดินหน้ามาแล้วนะคะข้อสามนะคะ อ่าให้เขาเดินหน้าเขาก็จะเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะสี่ก็ยังเดินหน้าอยู่นะคะ พอมาถึงจุด B ค่ะ เราสั่งให้เขานั่งลงนะคะเมื่อเขาเดินมาถึงจุด B แล้วเนี่ยเขาก็จะนั่งลงทันทีอ่าอันนี้นะคะเป็นการทำงานของหุ่นยนต์ที่รู้จักการเดินหน้าถอยหลังนั่งลงแล้วก็ยืนขึ้นนั่นเอง ในการสร้างหุ่นยนต์นะคะขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราต้องการให้ทำงานตามคำสั่งโปรแกรมเนี่ยดังกล่าวเราจะต้องเปลี่ยนคำสั่งให้เป็นรหัสที่หุ่นยนต์หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเข้าใจนะคะจากนั้นให้เรานำรหัสคำสั่งมาบันทึกไว้ในหน่วยความจำสำหรับเก็บโปรแกรมของหุ่นยนต์ตัวนั้นซึ่งการดำเนินการแบบนี้เราเรียกว่า coding นะคะ C O D I N G coding นั่นเอง คือคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำงานได้ตามโปรแกรมที่มนุษย์เขียนขึ้นและคอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้ถูกต้องตามโปรแกรมที่เขียนทำงานได้รวดเร็วกว่ามนุษย์แล้วก็สามารถทำงานซ้ำๆได้เป็นอย่างดีนะคะนอกจากนี้งานลักษณะเดียวกันเนี่ยยังสามารถเขียนโปรแกรมให้ทำงานได้หลายวิธีด้วย อ่านักเรียนลองมาดูตัวอย่างนะคะ คือนักเรียนต้องการเขียนโปรแกรมให้ผึ้งเนี่ยเดินทางเก็บน้ำหวานตามภาพนี้เลยนะคะ ปัญหาของผึ้งก็คือผึ้งจะต้องเดินไปข้างหน้าสองครั้ง เมื่อพบดอกไม้ให้เก็บน้ำหวาน จากนั้นเดินอีกสองครั้ง แล้วเก็บน้ำหวาน ซึ่งสามารถเขียนเป็นผังงานได้นะคะ ผังงานที่นักเรียนเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะคะ นักเรียนดูผึ้งนะคะ ตัวนี้คือผึ้งนะ ผึ้งเนี่ยต้องเดินไปหนึ่ง สอง สองครั้งและเพื่อจะเก็บน้ำหวานดอกที่หนึ่ง อ่ะเมื่อเก็บน้ำหวานแล้วเขาก็ต้องเดินไปหนึ่ง สอง ไปอีกสองครั้งเพื่อเก็บน้ำหวานดอกที่สองนะคะ ถ้าเป็นการเขียนโปรแกรมโครงสร้างแบบเรียงลำดับก็จะได้แบบนี้ค่ะ หนึ่ง เริ่มต้น สัญลักษณ์แรกนะคะ สัญลักษณ์เริ่มต้นนะคะ สัญลักษณ์สุดท้ายคือสัญลักษณ์จบ เริ่มต้นกับจบจะใช้สัญลักษณ์เดียวกันนะคะ จากนั้น เขาบอกว่าเพิ่งเดินไปข้างหน้าอ่ะ หนึ่งครั้ง เดินไปข้างหน้าอีก สองครั้ง แล้วก็เก็บน้ำหวานค่ะ เมื่อเขาเก็บน้ำหวานดอกแรกไปแล้วนะคะ นี่คือน้ำหวานดอกแรกนะ เก็บน้ำหวานดอกแรกไปแล้ว เขาก็เดินไปข้างหน้าอีกหนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็เก็บน้ำหวาน อันที่สองนั่นเอง ก็คืออันนี้นะคะ เก็บน้ำหวานอันแรกคืออันนี้ จบการทำงานค่ะ อย่าลืมนะคะว่าสัญลักษณ์เริ่มต้นนะคะ กับสัญลักษณ์จบจะใช้สัญลักษณ์ที่หน้าตาเหมือนกัน สัญลักษณ์เดียวกันที่เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ ส่วนกระบวนการทำงานนะคะ หรือโปรเซสที่นักเรียนเห็นเนี่ยค่ะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมแหลมๆยาวๆเนี่ย จะใช้สัญลักษณ์เดียวกัน ไม่มีก้อนเมฆนะคะ ไม่มีรูปหัวใจนะคะ สัญลักษณ์แบบนั้นไม่มีนะคะ เวลาที่นักเรียนวาดผังงาน นักเรียนอย่าวาดก้อนเมฆหรือว่าวาดสัญลักษณ์อื่นๆออกมา ถ้าไม่อย่างนั้นนักเรียนจะไม่มีคะแนนเลยนะคะ อ่ะต่อนะคะ การเขียนโปรแกรมเนี่ยตามอัลกอริทึมหรือผังงานที่เขียนขึ้น เป็นการทำงานตามลำดับคำสั่งเรียงกันไปนะคะ เมื่อเราพิจารณาการทำงานแล้วพบว่าเราเนี่ยสามารถรวมเป็นกลุ่มคำสั่ง แล้วให้ทำงานซ้ำสองครั้งได้ ซึ่งเขียนอัลกอริทึมหรือผังงานได้แบบนี้นั่นเองนะคะ อย่างเมื่อกี้นี้เป็นการเขียน ผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะคะ อันนี้นะคะ ผังงานตัวนี้เป็นผังงานการ โครงสร้างแบบวนซ้ำนั่นเองเห็นไหมคะ อันนี้คือเริ่มต้นก่อนนะ เริ่มต้น หนึ่ง ทำซ้ำคำสั่งต่อไปนี้สองครั้งก็คืออะไรคะ เดินหน้า เดินหน้าแล้วก็เก็บน้ำหวานถูกไหม เมื่อกี้นี้ที่เราทำนะคะ แบบเรียงลำดับคือเดินหน้าสองครั้ง เก็บน้ำหวานหนึ่งครั้ง เดินหน้าอีกสองครั้ง แล้วเก็บน้ำหวานอีกหนึ่งครั้ง แสดงว่าผึ้งเนี่ยเป็นการบินที่ไปเก็บน้ำหวานแบบซ้ำกันสองครั้งนั่นเองนะคะ วิธีการเขียนผังงานแบบโครงสร้างแบบวนซ้ำ อันดับแรกสัญลักษณ์แรกคือสัญลักษณ์เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นมานะคะ เริ่มการทำซ้ำค่ะนะคะ วาดลงมาเรื่อยๆ เดินหน้า เดินหน้า เก็บน้ำหวาน เราจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมานะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี้ยในเรื่องของการ ทำครบสองครั้ง ก็คือทำซ้ำครบสองครั้ง เป็นสัญลักษณ์ของ decision นั่นเองนะคะ ถ้าเราทำครบสองครั้งในเรื่องของเดินหน้าสองครั้งเก็บน้ำหวานหนึ่งครั้งเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าจบการทำงาน แต่ถ้า เรานะคะให้ผึ้งเนี่ยทำงานไม่ครบสองครั้งก็คือไปแค่เดินหน้าเดินหน้าเก็บน้ำหวานแล้วจบแค่นั้นไม่เดินหน้าต่อเพื่อเก็บน้ำหวานอีกดอกหนึ่งนะคะ เราต้องวนกลับมาที่เดิมค่ะ วนกลับมาทำงานซ้ำใหม่นั่นเองนะคะ ถึงจะจบการทำงานถ้าเราครบสองครั้งนะคะ การทำงานของโปรแกรมลักษณะนี้เราเรียกว่าการทำงานแบบวนซ้ำ ซึ่งจะทำงานซ้ำแบบเดิมสองครั้งในการเขียนโปรแกรมบางเรื่องอาจต้องให้โปรแกรมเนี่ยทำงานซ้ำกันตามจำนวนที่เรากำหนดนะคะ และบาง งานบางงานเนี่ยจะต้องทำงานซ้ำๆไปจนไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง ทีนี้ในส่วนของกิจกรรมนะคะ กิจกรรมเนี่ยให้นักเรียนทำในหน้าที่สามสิบหกนะคะ ข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองนะคะ ส่วนหน้าที่สามสิบเจ็ดเนี่ยนะคะเขาจะมีภาพมาให้อ่าเขามีภาพมาให้ถูกไหมคะ หน้าสามสิบเจ็ดครูขออธิบายนิดหนึ่งเขาบอกว่าถ้าต้องการให้หุ่นยนต์เดินทางรอบสิ่งกีดขวางตามเข็มนาฬิกา แล้วกลับมาจุดเริ่มต้น นักเรียนจะเขียนผังงานแบบเรียงลำดับ และผังงานแบบวนซ้ำอย่างไรนะคะ โดยใช้บัตรคำสั่ง บัตรคำสั่งเขาก็จะมีคำว่าเริ่มต้น จบ เดินหน้า หันซ้าย หันขวา และก็บัตรคำสั่งที่เขียนว่าครบ กี่ครั้งนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนดูตัวหุ่นยนต์ค่ะ นักเรียนสังเกตหุ่นยนต์ เขาบอกให้หุ่นยนต์นะคะ เดิน ตามเข็มนาฬิกานะคะ เดินตามเข็มนาฬิกาแล้วกลับมาจุดเดิมนะคะ เมื่อนักเรียนสังเกตดูแล้วนะคะ ให้นักเรียน ไปวาดผังงานแบบเรียงลำดับในหน้าที่สามสิบแปดค่ะ ข้อ สามจุดหนึ่ง ผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับเนี่ยครูสอนมาแล้วนะคะ เป็นผังงานโครงสร้างที่เรียงลงมาข้างล่างอย่างเดียวเลยค่ะ ลูกศรจะชี้ลงมาข้างล่างอย่างเดียวเลย จะมีสัญลักษณ์แค่เริ่มต้น สัญลักษณ์ process แล้วก็สัญลักษณ์จบ แล้วก็ลูกศรชี้ลงมา ลูกศรจะไม่ชี้ไปทางซ้าย แล้วก็ไม่ชี้ไปทางขวานะคะ ถ้าเรียนจำได้นะคะ ก่อนหน้านี้เราก็มีในเรื่องของการเขียนโครงสร้างแบบเรียงลำดับมาบ้างแล้วนะคะ การบ้านคือหน้าที่สามสิบแปดนะคะ สามสิบ เอ่อ สามสิบหก แล้วก็สามสิบแปด โดยที่สามสิบแปดจะมีโจทย์อยู่หน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะ ส่วนหน้าที่สามสิบเก้ายังไม่ต้องทำนะคะ ยังไม่ต้องทำ ค่อยทำอาทิตย์ต่อไปนะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยค่ะ ขอโทษ เมื่อนักเรียนเนี่ยทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนนะคะ แอดเข้ามาในไลน์กลุ่ม ส่งงานนะคะ ช่วงโควิดของชั้นป สาม นะคะ สร้างโฟลเดอร์งานของตัวเองนะคะ พิมพ์ชื่อชั้น แล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วครูจะ ตรวจสอบให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอสวัสดีค่ะ